ผมหงอกผมแก่ผมร่วงใช่ผมแก่จริงๆแบบบางคนอะแก่แต่ผมนะเพื่อนบุมเป็นเต็มเลยตั้งแต่เด็กคือผมหงอกแล้วคือบุมก็เป็นนะไม่ได้หงอกแต่แบบร่วงคือผมบางอยู่แล้วอะแต่ก็อยากจะร่วงอีกทุกวันนี้คือเอาอันนี้หยดทุกวันเป็น hair tonic เปปไทด์หยอดเลยหยอดแบบนี้นี่เปิบเปิบนี่คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จตรงนี้บางตรงนี้ใช่ป่ะตรงกลางเนี่ยคือบุมรู้เลยว่าตรงนี้ต้องไปก่อนอะก็หยอดเสร็จแล้วก็นวดเลยนี่ก็คือเนี่ยนวดไปเรื่อยๆอะทุกคนแค่เนี้ยไม่ต้องล้างออกนะเพราะว่าจะให้ตัวเปปไทด์มันซึมลงไปในแบบรากผมเลยจะบอกว่าบุมทำอะผมขึ้นใหม่อะแข็งแรงขึ้นมากจริงแล้วร่วงน้อยมากคือล่าสุดต้องยอมให้อ่ะขนาดฟอกผมขนาดเนี้ยก็ยังไม่เป็นไรคือชิลมากแล้วคนที่แบบผมหงอกผมขาวนะเอาตัวนี้หยอดได้เลยจะช่วยให้ผมขาวกลายเป็นผมดำโดยแบบว่าไม่ต้องใช้สารเคมีเลยทุกคนคือมันดีมากแล้วตัวนี้เป็นสูตรเภสัชนะมีรางวัลการันตีสามรางวัลแล้วก็ไม่ใช่ยาย้อมผมนะบอกก่อนเป็น feel แบบบำรุงฟื้นฟูมากกว่าเพราะสารสกัดจริงๆคือ Grey Wort จากแคนาดาคือตัวที่แบบจะไปกระตุ้นเม็ดสีดำอ่ะในผมคือก็ต้องบอกว่ามีความรู้อยู่บ้างเพราะบุมอ่ะคือเจ้าของร้านทำผมนะเพื่อแบบให้หลายคนยังไม่รู้อันนี้ที่บุมใช้ชื่อว่า My Organic Hair Tonic ลองไปตามๆกันดู